นี่กดเบาๆนะครับ ถ้ากดแรงๆแบบเมื่อกี้ แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ กดพร้อมกันสองอัน แบบไหนนะครับที่มันน่ารำคาญนึกออกไหมครับ ตอนอยู่ในห้องนอนมีคนนอนอยู่แล้ว กดเมาส์เล่นเกม ใส่ skill ป้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ กล่องนี้นะครับมันเป็นเมาส์นะครับ เป็นเมาส์มีสายอ่าคราวก่อนผมเคยทำเมาส์ไร้สายไร้เสียงคลิกไปแล้ว วันนี้เราทำเมาส์มีสายเมาส์เกมมิ่ง ไร้เสียงคลิกเหมือนกันโอเคเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยนะฮะ แกะมาจากกล่องนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ของ นะครับกล่อง อ่า นี่คือ ไอเทมของเรานะครับ พี บี วัน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าจากจีนเนี่ยนะครับ ภาษาก็รู้นะครับ หน้ากล่องนะครับ แต่สินค้าจีนเดี๋ยวนี้ดีครับ แล้วก็ถูกนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ นี่ครับ มีวอยการันตีอย่างสวยงาม อาจจะเหมือนลอกแกะมาแล้วนะครับ เขาอาจจะเช็คให้เราจากโรงงานคิดในแง่ดีนะฮะ เปิดดูนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีอีกเช่นเคยนะครับ หน้าตาเป็นยังไงมาดูกัน คำว่าเกมมิ่งต้องจับถนัดมือนะครับ เหมาะมือนะครับ ของสำหรับผู้ชายผู้หญิงเหมาะมือแล้วก็สวยมีปรับค่า DPI นะครับ โอ้โห สวยจริง สวยจริงครับ อืม ราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยฮะ ถือว่าสวยงานดีนะครับ ดูใกล้ๆนะฮะ โฟกัสไหมครับ ดำด้านนะครับ สวยงาม มีไฟนะครับ อาร์ พี จี นะครับ นี่ไฟนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถ ปรับ ขึ้นลงปรับความเร็วของเมาส์ ถ้าจอใหญ่ครับ มีผล ถ้าคนจอเล็กอะไม่ ไม่เข้าใจ DPI ไว้ทำลายจอใหญ่ครับ เวลาเราเหวี่ยงเมาส์ปุ๊บ เมาส์มันจะไปถึงหน้าจอได้เร็วนะครับ สายนะครับ สายก็จะเป็นแบบ เส้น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  มี มีเส้นเส้นนะครับ ในสายคืองอได้อะไรอย่างนี้ได้ก็หักยากหน่อยครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ หน้าตาประมาณนี้ ต่อ แบบนี้เลยฮะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า มันดีไง มันไร้เสียงจริงไหม มันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน นี่ นี่ผมกดอยู่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่ผมพยายามกดแรงๆนะ ใกล้ๆกล้อง แต่ถ้าคนปกติใช้กันก็จะกดประมาณนี้ แล้วมันแตกต่างจริงไหม เพื่อนๆอาจจะสงสัยผมเลยเอามาเทียบให้ดู เมาส์ทั่วไป อันนี้คือเมาส์ไร้สายทั่วไป ผมใช้ดูทีวีออนไลน์อะไรเงี้ยตามกล่อง Android นะครับ นี่เมาส์ทั่วไป รูปทรงนะครับ อันนี้ผมเอามาเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกม แล้วก็มีลูกน้อยมีแฟนนอนในห้อง ก็อยากเอามาใช้เพื่อลดเสียง เห็นไหมครับ ลดได้เยอะนะครับ เบาเยอะ จริงไหม ฟังเสียงตัวนี้ นี่กดเบาๆนะครับ ถ้ากดแรงๆแบบเมื่อกี้ แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ กดพร้อมกันสองอัน ที่แบบไหนนะครับ ที่มันน่ารำคาญ นึกออกไหมครับ ตอนอยู่ในห้องนอนมีคนนอนอยู่แล้ว กดเมาส์เล่นเกม ใส่ skill เปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมใช้มือซ้ายกดนะฮะ อันนี้กดกดขวาไอ้กดด้านด้านนี้ก่อนนะครับ ขวามือของผม กดด้านซ้าย ฟังอีกทีนะครับ พร้อมๆกันนะครับ โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงได้เห็นนะครับ ว่ามันชัดเจนแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะครับ สวยงาม เดี๋ยวผมลองเสียบไฟให้ดูนะครับ ว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมเสียบไฟแล้วนะครับ ไฟ อาร์ บี จี เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ไฟมันสว่างไปเดี๋ยวผมจะปิดไฟที่ผมถ่ายวิดีโอให้ดูเห็นชัดๆด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาตอนนี้ขึ้นมาใกล้ๆก่อนสายมันอาจจะไม่ค่อยถึง ไฟมันจะเปลี่ยนไปเองเรื่อยๆนะครับ สีมันเปลี่ยนไปเองเรื่อยๆนะครับ แดงชมพูเขียวเหลือง ประมาณเจ็ดสีครับผม นี่คือตอนนี้คือเรามีไฟหน้ากล้องเดี๋ยวผมลองปิดสวิตช์ไฟแป๊บนึงนะครับ จะได้เห็นไฟชัดๆ นี่ผมปิดไฟละประมาณนี้ครับ สวยงามนะครับ บอกเลยเห็นไหมครับ ก็จะออกมีแสงประมาณนี้ ไฮโซนะครับ ราคานี้สมราคามากๆเลยนะครับ เสียงคลิกก็เบาไร้เสียงรบกวนนะฮะ มีไฟ โห โคตรเท่บอกเลยครับ โคตรเท่ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอุดหนุนสินค้านะครับ ก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ หรืออ่าทักที่แฟนเพจก็มีลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ มี ไลน์ ไอ ดี ต่อตรงมาเลยก็ได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับ กดดูนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับอ่าแล้วเช่นเดิมครับถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์หรือจะเป็นขายสินค้าหรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับเช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันว่าจับได้หรือเปล่า